สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้คุณแม่ศิลปินมักม่วน พาเข้าป่าล่ะครับ <laughs> เบิ่งถนนหนทางเนาะครับเนาะ เมืองไทยบ่นี่ <laughs> เออ
ยังมีทางแดงเลย
เป็นทางลูกรังมีหลุมมีบ่อเต็มไปเบิดล่ะครับ <laughs> ไอ้ชีวาจังไดล่ะครับนี่
ว่าไง
<laughs> เออ
ลบลูกบ่ได้เด้อนี่ถนน
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เห็นบ่น้อเนาะ
อืม
ครับศิลปินมักม่วน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา
มื้อนี้ไปทำบุญ
วัดกันดารกันดารเด้อพี่น้อง
<laughs> นี่คือทาง นี่ ตอนนี้เริ่มเจริญแล้วนะครับ มีลูกรังแล้ว
แต่กี้บ่มี
<laughs> สมัยก่อนเป็นทางดินนะครับ <laughs> เป็นหลุมเป็นบ่อ <laughs> ทาง ควายทางงัวเดินเนาะครับเนาะ
เนี่ย
ครับ
แม่ก็ขับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ตอนนี้เจริญแล้ว
เรื่อยแล้วมีลูกหลานแล้วนะ
<laughs> มีลูกรัง
ลูกหลานแล้วนะ อืม
<laughs> เออ
ขับลูกขับไปนี่ล่ะ
<laughs> เป็นตาหนาสงสารบ่พี่น้อง
จักกิโลล่ะนี่สามกิโลพุ่นนี่เนาะแม่นบ่
<laughs> เออ ประมาณ โอ้บ่ถึงดอก
ถึงบ่
กิโลกว่าๆนี่ล่ะ
กิโลกว่าบ่
ครับ
ไปถึงวัดนะ
ครับ ผ่านป่าผ่านพงหน้าไปเนาะครับเนาะ
จ้ะ ถ้ามีรถสวนมา กลับกันบ่ได้เด้นี่
ครับ นี่ก็หน้าเขาครับ
รถกันบ่ได้เด้นี่
ทางเขาวัดได้นี่ครับ อันนี้เป็นทงหน้า ทงหน้าหนึ่งหน่อยๆบ่ นั่นนะครับ เบิ่งตาทางอ่ะคดเขียว อ่าคดไปคดมา
เที่ยว
<laughs>
เที่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับ อยากสิ
ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ
เอ่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้ว่า วัดนี้กันดาร แถม มีพระอยู่รูปเดียว มาตลอด
อืม
เป็น
หลายพรรษาแล้ว
หลายพรรษานะครับเนาะ
สิบพรรษาเลยมั้ง
สิบกว่าหรือยี่สิบกว่าล่ะครับเพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่ ทางทางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันนะครับเนาะเป็นตรงหน้า
อืม
อ่า
อืม เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง
พ้นจากทงหน้านี่ก็เป็นสวนยาง
เออสวนยาง
ข้างหน้านี่คือสวนยางครับ สวนยางผู้มีกระตังเพิ่นล่ะ
นี่ก็ตัง
อ่า
คนดังอยู่อุบลในเมืองอุบลพุ่นล่ะบ่แม่นมันบ่ได้เอานี่ดอก
อ่า อ่า แต่ว่าทางเข้าวัดนี่ก็ผ่านสวนยางนี่ล่ะไป
นะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชมวิวทิวทัศน์ไปเด้อพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
งามงามคือบอกนั่นล่ะงาม
<laughs> งามอยู่ก็พี่น้องก็คิดเอาแล้วนี่คือทางเข้าวัด <laughs>
พี่น้องอยาก
ฮอดวัดแล้ว
พี่น้องอยากมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะ
ครับ
สิพามา
สมมุติว่าฮอดวัดแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งวัด วัดนี่ก็ยังกันดาร เนาะครับเนาะ ญาติโยมที่ขึ้นมาทำบุญก็โอ้ยขึ้นมา
ลำบาก
ลำบากอยู่ครับ ขณะนี้ พระเพิ่นก็อยากก่อสร้างเนาะให้อยากอยากให้เป็นวัดเป็นวาล่ะครับ ตอน ตอนนี้บ่ทราบว่าเป็นวัดอิหยังสมัยก่อนก็เป็นสำนักสงฆ์นะครับ เห็นข้างหน้านี่ครับ สิฮอดแล้วครับ นี่คือประตูวัด
อืม
สิทางขึ้นวัดเนาะครับเนาะ
ทางจังหวัด
ครับ
ที่แม่ที่แม่จังได๋คะนี่ที่แม่ขับตรงไหน
เออ คุณแม่ก็จอดนี่กันนี่เห็นพระอาจารย์เพิ่นอยู่นี่พอดีเลย จอดก่อน ครับ นี่แหละครับทางขึ้นวัด
นี่ล่ะทางขึ้นวัด ที่แม่ขึ้นไปเฮ็ดไว้ว่าทาง
ภูเหล่าเงินฮางนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันมีหยังเนาะห่างไกลความเจริญ อ่าห่างจากหมู่บ้านมาก็ประมาณ กิโลกว่าๆเนาะครับ อยู่บนเขาลูกหนึ่งเป็นเขาเตี้ยๆบ่สูงหรอกครับ อ่า ทางขึ้นเลยพญานาคมานี่ก็เป็น พระพุทธรูปเนาะครับเนาะ องค์ใหญ่ที่สุด ในวัดนี่ล่ะคือองค์นี้ล่ะครับ ก็เป็นกุฏิเพิ่นเนาะครับกุฏิ เจ้าอาวาสวัดนี่ล่ะเพิ่นก็อยู่มาเป็น ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งที่ท่วมหัวมานี่เนาะครับเนาะ ขณะนี้อายุเพิ่นก็ใกล้หกสิบแล้วล่ะ เลยจากกุฏิมานี่ก็เพิ่นสิเอิ้นว่า เสาเฉลียงว่า ข้างๆเสาเฉลียงก็เป็นกุเอ่อศาลาเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็นำเสนอแค่นี้ล่ะครับ